แล้วไอ้พวกเฮียนะเขาไม่เข้าไงน่ะ
ซ้ายไปดีค่อยๆหมุนไป ระวังท้ายเรือโดนต้นไม้
ล้อล้อจะหัก
โอ้ยนี่ไอ้เวรเลยเรือโจรสลัด มึงเต้นเป็นเรืออินโดอะไรไอ้บ้า
อ้าวทำไมต้อยส่งคลิปมาน่ะเมื่อวานน่ะก็เต้นถูกอะนี่
อือหือ เดี๋ยวหนังติ๊กยิงแม่งเลย
ยิงแล้วนะเมื่อกี้
เอาจริงแล้วเหรอ
แต่คามือด้วยไม่โดนกูเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้นึกว่าใคร ยกมาทั้งแก๊งเลยเหรอ เป็นยังไง ไอ้รูสิว
อืมข้าในนามของลูฟี่
โอ้ย เสียงเป็นการ์ตูนมาเลย ไอ้ลูฟี่ มากันครบเลยนะ
ข้าก็มากันครบอยู่แล้วอะท่าน
ลูฟี่
ถูกต้อง
อุซบ
ฮ่าฮ่าเอาเจอก็ดีแล้ว มีไก่แซ่บไปลุง
อ่าไม่ใช่ผู้พันซันเดอร์ นามิ
แมวขโมยนามิค่ะ
โซโล
ข้าในน้ำโซโล
ดีใจมาก ที่ได้เจอตัวจริง กุญแจท่านใช้ดีมากเลย
ล็อกบ้าน ล็อกอาคาร ดีจังขโมย ไม่ใช่กุญแจโซโล
อ้าว
ข้าเอง
นึกว่าไม่มา
เจ้าของธาราวดี
ข้า
ไม่ใช่
โอ้โหแต่งตัวเหมือนมารับแขก
วันนี้ข้าต้องมา
เออใครเนี่ย
ข้าคือสันจิ เฮ้ย
สันจิ ประวัติของแกนี่ไม่ธรรมดานะ
ถูกต้องแล้ว
แกเคยไปอยู่บนเกาะเรือแตก
สามเดือน
อยู่บนเกาะเรือแตกอยู่กับใคร
ใช่ อยู่กับราชาโจรสลัดอีกหนึ่งคน
อืม
ที่ชุบ
เอาโอเคไม่เป็นไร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 ไม่อยากรู้ละมาก็ดีแล้ว มาก็แค่มาก็ดีแล้ว
ตอนสามเดือนตอนตอนซ้อมก็ไปยืนหัวเราะแม่งนะคนอื่นอะไม่รู้ชอบใจอะไร ใส่วันพิว่าเหมือนเหมือนอะไม่ควรมุกตัวเองบ้างวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ติดเกาะอยู่สามเดือน
มึงไม่ได้ติดก่อนนี่มึงติดอ่างมากเลยเนี่ยพวกกึกกึกกักกัก
งงอยู่ไง นึกอยู่นึกอยู่
ลูฟี่
คำสั่งครับ
นี่แกจะเดินทางไปวันพีชใช่ไหม
ถูกต้อง เราคิดว่าวันพีชเนี่ย พวกเราต้องไปถึงอย่างแน่นอน พวกเราราชาชูรส
เฮ้ย ราชาโจรสลัด
พวกเราเป็นราชาโจรสลัด พวกเราจะต้องไปถึงวันพีชให้ได้ท่าน
อืมอยากจะไปวันพีชอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถูกต้องท่าน
จะไปไม่ถึงหรอกมั้ง พวกแกต้องเจอฉันก่อน
เฮ้ย
อยากจะดูฝีมือของพวกแกนะ
แสดงว่าท่านกำลังดูถูกพวกข้าใช่ไหม
และแกรู้ไหมว่าสมบัติมันอยู่ที่ไหนอะ
ฮะสมบัติ ก็อยู่ตรงป้ายเอเจไงท่าน
เขาเขายังผลิตอยู่อีกเหรอ
ไอ้นั่นสมบัติเมธานี
ไอเวน
นี่มึงยังจำได้อยู่เหรอเนี่ยไอ้ที่ใส่แผ่นไปแล้วบอกปั๊บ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 เฮ้ยเล่นไม่ได้แผ่นเป็นรู เป็นรอย สมบัติคือคือคืออะไรแบบเขาเรียกอะไร
ก็สมบัติก็สมบัตินั่นแหละ
พวกไอ้ของที่ไปปล้นมา
ของมีค่าใช่ไหมท่าน
นี่ไง แต่นี่เขารู้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหน แต่ไม่ต้องบอก ยังไม่ให้พูด
เขาก็ไม่พูดด้วย
เอาละต้องผ่านฉันไปก่อนกันแล้วกัน
ไหน ๆ มาก็ดีแล้ว พี่ขอดูชนปล่อยนกหน่อย
ฮะนี่กูไม่ใช่มายากลบ้าบอไม่ใช่ฟิลิป
ถ้าไม่ฟิลิปแล้วท่านคือใคร
ฮะ
ท่านคือใคร
โอ้เช้าเช้าๆด้วยโอ้โหกราบไงกราบไง
กราฟอะไรอ่ะ
กราบปอมกราบปอม
กราฟไหนเนี่ย
กราบ
กราฟไหนพลโทกราฟเหรอ
ฮะ
กราฟหลวงพ่อ
อ๋อ ไอสัตว์มุกตัวเองแท้ๆลืมโทษทีโทษทีโทษที
ท่านคือใครนะ
กราฟ
พลโทกราฟ
กาหลวงพ่อเงินแห่งวัดปากการขอบารมีไป